please give me โค้ด oh my god oh my god ใครเป่าไม่อะไรอ่ะหมานี่คือหมาเหรอ

มึงไปโรงพยาบาลเชื่อกูมึงไปโรงพยาบาลเฮ้ยเพื่อนมึงคุยอยู่คนเดียวแล้วแหละเพื่อนมึงตายแล้วนั่นแม่งมาแล้ว ไมนเมัซหรอมดูซมกลันแอดเวนเจอร์ไทม์แอดเวนเจอร์ไทม์ันีบอร์ซามาขำอะไรกันน